สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ได้นั่งอยู่บน TOYOTA VELLFIRE รับมาสดๆร้อนๆมีน้องไปรับรถมาด้วยกันแล้วก็ขับรถให้นะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะครับไม่ซื้อไม่ได้แล้วคือหลังจากลองนั่งแล้วนะครับไม่แปลกใจทำไมคนถึงชื่นชอบกันเพราะว่าเป็นรถที่นั่งสบายกว้างขวางเวลาที่เดินทางไกลๆไม่ได้รู้สึกเหนื่อยล้าเลยนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าแถวหลังนะครับ captain seat ของเขาก็คือเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับแล้วก็ยังมีหลังคา panoramic sunroof อีกด้วยนี่ ถ้าเบาะแถวที่สองยังกว้างไม่พอนะครับก็ยังสามารถเลื่อนเบาะหน้าสามารถเหยียดขากว้างจริงๆรถก็จะเป็นแบบประตูเปิดได้สองทางนะครับนี่นะครับ ขากลับร้านนะครับจะลองเป็นคนขับดูบ้างนะครับ นะครับ นี่นะครับเลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นหลังจากขึ้นมาเราก็สามารถปรับได้อย่างง่ายดายเป็นแบบปรับไฟฟ้ามี Memory Seat มาให้เราอีกด้วยนะครับกระจกบานหน้าใหญ่มากทัศนวิสัยกว้างนะครับการขับขี่รถคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับนั่งหลังรู้สึกยังไง แอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึง Toyota ของเขาทำออกมาเย็นฉ่ำทั้งคันเลยนะครับระบบกรองอากาศ nanoe มาให้อีกด้วยแถวหลังเนี่ยก็เป็นแอร์แยกนะครับสามารถเพิ่มลดอุณหภูมิได้ด้วย Ambient Light ของผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็สามารถปรับได้จากหน้าจอนี้นะครับ ตอนนี้นะครับขับมาถึงที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับว่าสภาพรถเป็นยังไง มาดูก่อนเลยนะครับก่อนที่จะเอาไปล้างนะครับ TOYOTA VELLFIRE เครื่อง สองจุดห้า เบนซินตัวท็อปปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองการบำรุงรักษาของรถคันนี้ก็เข้าดูแลรักษาที่ศูนย์ Toyota ทุกระยะนะครับรถก็จะได้เป็นตัวท็อปเบาะแถวหลังของเขาสามารถปรับเอนไฟฟ้าแล้วก็สามารถปรับรองน่องไฟฟ้ามี Air Lumbar Support มาให้อีกด้วยแล้วยังได้เป็นสีขาวมุกจากโรงงานสีนะครับก็ยังสวยงามสมบูรณ์ครับได้ยางมิชลินด้วยเพิ่งเปลี่ยนไปปียี่สิบสามนี่เองเตรียมเครื่องวัดสีมาด้วยนะครับ นี่ จิ้มให้ดูเลย สียังเดิมๆอยู่นะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะครับบางจุดเคยเก็บสีมาจากการที่เป็นรอยขีดข่วนนะครับพวกน็อตต่างๆยังเดิมๆอยู่เลยนะครับเนี่ยสภาพแบบนี้ปฏิเสธไม่ลงนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือกำลังหารถตู้แนวครอบครัวอยู่ TOYOTA VELLFIRE คันนี้รถออกศูนย์ไทยปี สองพันสิบแปด คันนี้ผมตั้งใจเอามาขายในราคาแบ่งปันนะครับสองล้านต้นๆเท่านั้นเองใครสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ